สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามเช้าๆ พี่น้อง พบพ้อกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องมื้อนี้เนาะ เปิดออกมาแต่เช้า มึงดูพี่น้องเอ้ย ตะเว็นน่ะ เปรี้ยงป้างแต่เช้าแต่เช้าแท้ แห้งแล้งฮ้อนพี่น้องเอ้ย นอนบ่ได้ ดึกดื่นเที่ยงคืนก็นอนบ่หลับเมื่อคืนนี่ โพดโพว่าฮ้อน เฮ้ย ฮ้อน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 พี่น้องเอ้ย ฮ้อนแต่เช้าแต่เช้าแท้เด้ ฮ้อนแต่เช้าแต่เช้าแท้เด้ สวัสดีป้าลุงลูก
สบายดีป้าลุง
ยัง ป้าที่เท่า
ได้กินข้าวต้มน้ำปลาหนุ่มเลย
สบายดี หลานสาว
สบายดี
หลานสาวเฮ็ดกินให้ป้าพี่น้อง น้องแอนจี้ ต้มปลาให้ป้านุ้ย ต้มบ่ ข้าวก็ได้ต้มบ่
ต้ม
ใส่น้ำใส่น้ำมันอยากแข็ง
เออ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำป้านุ้ย
อันนั้นได้สาวของไผนะ รถไถนะ
คือฮ้อนวะ
ฮะ
ต้มแล้ว
<laughs> ยังฮ้อนๆ เลยป้านุ้ยวะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ใช้น้ำเย็นได้ใช้ร้ายน้ำมาให้ป้าแล้ว
เอาขึ้นไปแช่ซอยละบ้านนั่น
โอ้ย ฉากไม่ยังเนี่ยนี่
มันสิตำบักแตงให้กินเนี่ยนะ จอมป่วนพี่น้องดูเนาะ
ตำบักยอ มักตำบักยอ
มักตำบักยอ โอ้ย จะมันมักคือเอื้อยเนาะ มักแต่ตำบักยอนะ
สบายดี สบายดีเด้อ
อ่ะเถอะจ้า โอ้ เก่ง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  สิไปทางใดมื้อนี้
พาแม่ใหญ่ไปโม้
เออ สิพาแม่ใหญ่ไปโม้บุญบ้านลุงกี่น้อย
โอ้
บุญนาหัวค่ำพี่น้องมื้อนี้
ร้อยกลับไปบ่ล่ะ
ร้อยสิไปบ่
ไปบ่ล่ะ ไม่ได้กินข้าวแล้ว
ฮ้อนบ่ป้านุ้ย คืนนี้ฮ้อนอยู่บ่ ป้าที่เท่า
พออยู่อยู่ พออยู่อยู่
ป้านุ้ยบ่ไหวพี่น้อง เพิ่นว่าคันนอนในเฮือนเนี่ยมันฮ้อน เพิ่นเลยออกมานอนอยู่ตูบเมื่อคืนเนี่ย แต่เก่ากับเฒ่าแม่นอนอยู่นี่แหละ เมื่อคืนไปเบิ่งลำเรื่อง นอนหลับอยู่แล้วว่าง่ายบ่นอนก็ได้
แล้ว
เออ
มันอากาศมันนั่นแน่โล่งแน่
เออเลิกๆมันอยากหนาวได้
อืม
มันเย็นเด้
อืม
เฮานอนอยู่นอกเด้เพิ่นนอนอยู่นี่แล้วก็ไอ้ไข่น้อย ไข่น้อยสบายดีปะลุงลูก ไอ้ไข่น้อยสบายดีปะลุง อาเธอ ม่วนบ่ไปบุญขึ้นนี่ มาพร้อมกันกับหนูมินนี่บ่เดึกไปได้พี่น้อง3 ทุ่มพากันมาขึ้นนี่ ขี่หมักสไลเดอร์ไอ้ไข่น้อยก็ขึ้นบ่หมักสไลเดอร์นะ เออไอ้ไข่น้อยขึ้นรอบนึงโอ้หมักสไลเดอร์เขาบ่อยากคุ้งพื้นบ่เฮ้ย แม่ใหญ่ยังบ่ทันออกมาบ่ เฒ่าแม่ก็จนแจ้งจางปางพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งหมอลำเมื่อคืนนี่
ม่วนหลาย
มื้อแลงนี่สิบ่ไปบ่นี่
บ่มี
มื้อแลงนี่ได
มีแต่ละวงมีแต่เฮาละสิไปสิฝาก
<laughs>
เปลี่ยนคิวกันแล้ว
เปลี่ยนคิวบาดนี้เอ้าฝากน้องเจมไว้นำแม่ใหญ่ว่าซั่นบาดนี้เอ้า มาลองเบิ่ง เมื่อคืนนี่ที่แม่ใหญ่ไปว่าซั่น
ที่ไปที่มา
คืนนี่แม่ใหญ่ไปอัน บุญนะคำมีหมอลำเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยบุญบรรณคำนะพวกเฮานี่แหละเนาะ คือสิม่วนอยู่แล้วมีเฒ่าแม่ก็จนแจ้งจางปางเลย หลานสาวไปฮับมื้อเช้านี่ว่าเจ๊
แม่นวาง5 โมงครึ่ง
น้องแอนจี้ไปฮับวาง5 โมงครึ่งนี่พี่น้องเอ้ยจนแจ้ง ทั้งนี้ทั้งเฮานี่ตี 5ตี 5นี่แจ้งแล้วพี่น้อง เหลียวเห็นยังหมดแล้ว แจ้งจางปางโหโอ้ยตะเวนก็พอขึ้นแล้ว ฮ้อนพี่น้องเอ้ยตอนนี้บ่ทันได้ช่วยได้นี่นะ ฮ้อนแล้วว่า7 โมงแอนจี้
6 โมง
6 โมงปลายเท่านั้นได้พี่น้องเอ้ยนี่แต่ว่าแดดเนาะโอ้โห เปรี้ยงปร้างเลย
ตั้งแต่เช้า
โดย นี่ป้านุ้ยว่ากิน
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่
อืม
กินโลดเนื้อปลากะปลาลุงว่ะ
อืม
ได้มีแห้ง จะกินแต่ข้าวต้มละล่าพัดสิบ่มี สารอาหารเด้ จะหน่อยเฮาแห้งสิบ่มีแห้ง
กินได้เนาะพี่น้อง
โดย
อืมกินได้หลาย
ผักกินโลด
มีผักให้บ่
กับน้ำพริกก็ได้แต่บ่กินเผ็ดแห้งเขาเห็นในคอมเมนต์
อืม
เออ
ได้เพิ่นว่า
หนึ่งผักก็กินได้
โอ้ได้สิบ่แรงสิหนูผักแท้เลย
โดย
ผักอันนี้ก็ได้ผักหวาน
เออผักหวาน
ผักหลายก็ผักหวาน
ยังพอได้กินอยู่เด้ดอกแคก็ได้ห้องป่าบ่แม่นของเฮาดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> ห้องป่า
ในสวนก็มีได้ดอกแดงๆ
เออ มันป่งอยู่บ่ในสวนน่ะ
เห็นอยู่
อืม หนูน้อยได้กินข้าวยังไร ฮะเจะพันอยากบ่ เจะพันอยากบ่
อยากกิน
ฮะ จะอยากกินข้าวแล้ว ฮะ กินหมากยม เออ หมากยม
มื้อแต่ว่าเรื่องหมากยม
หมากยมบ่ทันเป็นมาจัก ใกล้สิสงกรานต์แล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ 12 บ่ เออ เริ่มแล้วเนาะ สงกรานต์แล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อวานก็ไปพาหนูน้อยไปซุย ลุงพาเพิ่นไป ไปเบิ่งลิง ลิงก็โอ้ย ตัวน้อยตัวใหญ่มีหมด
หลาย อ่ะ เกือบบ่ไหว
แต่กระบาบจักได้กินหยังอยู่หยังแต่ละมื้อ
น้ำก็จะได้กินแค่นั้น
สมชื่อว่าดงลิงอีหลีพี่น้องเอ้ย มีแต่ลิง
หลาย
กินก็แซ่บอยู่บ่เอ้ย
แซ่บ แซ่บ
กินดูเอา ถ้าจุ่มเฮากินหลายๆก็ได้ มันบ่พอหลาย กินหากินดูเอา บ่อยากแล้วก็บอกน้องบอกหลานนี่แหละ
กินอาหารเร็วเหรอ
กับโจ๊กนั่นแหละ เอื้อยมัก หรือบ่มักก็จำเป็นกินแหละ <laughs> ซ้ำๆ แผลเซาเนาะ
เขาเจ้าว่าต้มใส่หมูกันเนาะ
เห็นเพิ่นคอมเมนต์มาบอกเนาะในคลิปก่อนๆหั่น
ไปแต่เช้าเช้าเพิ่นน่ะ ยังชวนเพิ่นจะอยากไป
เพิ่นว่า
เช้าแต่ว่าจี้มาทาง
พอซะก่อนเนาะ
ได้แล้ว เออ
ก่อนเนาะ
กินจักบ่วง
หลายเติบแล้ว
หลายเติบแล้วเพิ่นน่ะ เดี๋ยวหาไว้ให้
ไว้ใส่น้ำใส่หยังด้วยกันไว้เด้อ ใส่น้ำมดแท้ๆได้
แม่นอีหลี มดหลายหลาย
ตั้งน้ำมด
มด มดดำๆ มดเดียดนะพี่น้อง
คันเอาเข้าตู้เย็นไว้จังอยู่ มันบ่ใช่ตู้เย็นนะแม่นบ่อยู่โลด
กินยา
ฮ้อนแต่เช้า ฮะ กินยาบ่ ใส่ร้อยยาป้าเด้ หามาให้ อยู่ในไส ของโตบ่อันนั้นน่ะ คันบ่กินแล้วอันถิ่มเด้อ ไว้ทั่วทีป ย่านจิมมี่แล้วไปกะลักแกะกินหั่น พอแห้งแล้ว นี่ถิ่มลงถังขยะคันนั้นน่ะ ไว้ทั่วทีป
กินเลยเลยเนาะ ยากะกินข้าวแล้วกินโลด
กินโลด
เป็นไรเนาะ
ตัวใดจักเม็ดตัวใด เออ ตัวนั้นแหละบ่ให้ขาด ตัวนั้นยาแก้อักเสบ พี่บอกงัวโคมเฮาหั่นนะ
เออ
เฮากินบ่ได้ขาดได้เนี่ย
ไม่ได้เอาให้เลย
เดี๋ยวจะสิซื้อเขามา
มันดีได้นี่
มาแต่บ้านน้องบัว
กินข้าวแล้วก็กินยาพี่น้องยาแก้ปวด แก้อักเสบ
มีแต่แค่มีแต่ดีทั้งนั้น
มีแต่ยาดีๆด้วยเนี่ย น้องคูณก็มาแล้วบ่เขาเจ้ามาแล้ว
จ้า ยังบ่เห็นบ่อยากนี่
มันถ้ามาดอกตามประหงถ้ามา
ตะกี้ว่าสิมาตะวันบ่
น้องคูณผู้เฮาไปถ่ายคลิปมาเด้พี่น้อง ตัวว่าเพิ่นบ่ถ่าย2 เดือนนะ พ่อแม่เพิ่นพาไปโรงหมอเดี๋ยวนี้เนาะอยู่เมืองเพิ่นแหละพี่น้องบ่อนป้านุ้ยผ่าตัดเพิ่นบ่โรงหมอตอนนั้นบ่
แม่นแม่นแม่น ป้านุ้ยก็เฝ้าขออนุญาตนำพี่น้องไว้บ่ทันถ่าย3มื้อ4มื้อนี่แหละ
ป้านุ้ยนี่ได
เป็นหยังอยู่บ่พี่น้อง
เอ
แม่น
อ4 มื้อแล้วบ่ปะ
แม่น4มื้อนี่
แม่นบ่จัก หรือแนวใดจั่งใดก็คอมเมนต์มาบอกเด้อพี่น้องเด้อผิดปกติอยู่หรือว่าจั่งใดเนาะ
นั่น อยู่บ่ฮู้นี่ได
เฮาก็บ่เคยเนาะเพราะว่าในครอบครัวเฮานี่ก็
เรื่องว่า
สาธุให้อยู่ดีมีแรงหมดทุกผู้ทุกคนวะ
ไม่เคยเป็นเขาก็เห็นผู้เดียว
บ่เคยมีไผเป็นไส้ติ่งเด้ มีแต่ป้านุ้ยนี่ คือคนแรกเลยลูกหลานเหลนก็สาธุอย่าให้เกิดอย่าให้เห็นอย่าให้พ้อวะ บ่ทันมีไผ เฮาก็ยังบ่ทันมีประสบการณ์เนาะ
หรือบ่ฮู้บ่เป็นได้ปกติบ่ฮู้นี่ได
ปกติบ่หรือว่าปกติหรือบ่ปกติหั้นนะ 3-4 มื้อแล้วป้านุ้ยว่าเป็น
4 มื้อนี้
สงสัยบางเทื่อก็อันนี้เฮาคาดคะเนเองพี่น้องเนาะ สงสัยเพิ่นกินบ่หลายแล้วบ่ได้ถ่ายฮะอันนี้คิดว่า
เสื้อก็เฮากินข้าวบ่ทันหลาย
เฮ็ดล่วงอยู่
อืม
ล่วงอยู่เนี่ยกันบ่ทายนักจังซี่นะพี่น้อง
เสื้อบ่ทาย
ตดอยู่เนาะ
รถอยู่
ผมแม่สมขาวแต่
นี่ยาดอนก็มาสู้เลยไปเด้อแม่ไปเด้อยาดอนมาแล้วเด้อยาดอนนะ โอนเขาจะไปโม้บุญพี่น้องเอ้ย ม่วนบ่ป้า เบิ่งหมอลำแจ้งจังปางม่วนแล้วเนาะ ป้าเถอะ ม่วนขนาดเพิ่นว่า
ต่ออีกไปบุญอีก
ไปโม้บุญ
บ่ได้นอน
น้องเอ้ยไปโม่บุญอีก
บ่ได้นอน
บุญหลายสายยาวเนาะช่วงนี้เนาะ
เอาแพ้ใหญ่แล้วเอาแพ้น้อยแล้ว
นี่นอนกับบุญอยู่นี่นอน
<laughs> ไปโม้แล้วก็มาแล้วก็นอน
กินเลย
ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ได้ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องบอกไปสุขุสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ
ว่าอีจี้สิบ่ไป
พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
ย่างมาเลย
สำบายดี
สิลาดโรงเรียนมาแบบ บ่ทันได้ฮอด
จะคนจะพากันย่างนะ
ก็เดินบ่ทันฮอดโรงเรียน
สอง
เออถ้าสองนี่
พอหงย่างก่อน
ฮอดกลางเดินโรงเรียน
เอ อ
จี้ฮอด